โอเคสบายดีพี่น้องหมดสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็ห้าโมงแล้วพี่น้องเนาะ ก็คือเฮือนพ่อเฒ่าวันไซก็เดินทางมาแปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วพี่น้องเนาะใกล้สิแล้วแล้ว ใกล้สิแล้วแล้วแต่ว่าเฮือนครัวยังบ่ได้เฮ็ดเด้อพี่น้องเนาะ สิต่อออกมาอีกเด้เฮือนครัว สิเฮ็ดคันได้เฮ็ดล่ะผู้ใหญ่เพิ่นบอกว่าเฮ็ดมันสมบูรณ์ให้เราให้เราอยู่สบาย ให้เราว่าง่ายๆกับบ่อน อัน จบเจือว่าซั่นจ้ะ เฮือนเราก็มีบองเยี่ยมได้นี่ เด้นี่บองเยี่ยมบองเยี่ยมนี่ ให้เพิ่นเอาสร้างสร้างให้สร้างเพิ่นเอา อันนั้นหมดเอา ผ้ากระจาดเฮ็ดหมดพี่น้องมันจังเลื่อมกันล่ะมันคัก มันคือกันเด้ บ่ต้องย่านว่า ผ้าเฮือนสิโยดเด้อเพราะว่าเพิ่นใช้ไม้แนบทุกตัว ทุกแผ่น ยอมรับว่าสร้างละเอียดอีหลี บ่มีแล้วเสื้อลาบานเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะก็โอเคขอบคุณหลายๆท่านที่แนะนำสิ่งดีๆให้ ต้อง ตอนนี้อ้ายเพิ่นก็เฮ็ดฮาวบันไดพี่น้องเอ้ย เฮ็ดฮาวบันได พอไว้ให้ผู้เฒ่าเพิ่นจับลงจับขึ้น บันไดก็พอดีงามเนาะ
แม่น
หน้าสิบเนาะ งะ
อันเลย
บันไดนะ นี่เด้
แม่นแม่น
พอดีงามพอเฮือนเฮาก็บ่หลังบ่ได้ใหญ่เด้ ดีคักนะ บันไดแปะ บ่แม่นบันไดกลมรุ่นตัด ไม้กลมมาเฮ็ด ถือว่าโอเคแล้วบันได ตัดโมมีเฮ็ดอย่างดีเอาไปน้องเนาะ แล้วก็สิให้เพิ่นเสริมตัวนี้ คันไดอันนี้นี่บ่แม่นเอาเลยเด้อพี่น้องเด้ออย่าเข้าใจผิดเถอะ ห้องนี่เป็นห้องนี่พี่น้องห้องหนึ่งตัวนี้จะเป็นไว้ แปลว่าเราอยากออกมานอนอยู่พี่แล้วผู้เฒ่าเพิ่นนะพี่น้องเพิ่นบ่นอนดอกในฮะ เพิ่นสินอนนี่แหละเพื่อแนมเป็ดแนมไก่เพิ่นแปลว่าประตูนี่เขาก็เฮ็ดอัน คันไดลิงเด้ตะกี้นะ แล้วให้เราเฮ็ดคันไดลิงใส่บัตรแล้วเบิดก่อน บัตร เราขึ้นจากเฮ็ดพุ่นนะอะไรพี่น้องเนาะ โอ้ได้ตัวสร้างเพิ่นก็บึกบึนในลิสร้างเพิ่นนี่ นี่เด้ อย่าขึ้นเด้ว่าผมว่าสิเข้าเฮือนเราได้บัดนี้ มีกระแจพร้อม
อยู่แล้วบ่
หายังแมทบ่ ประตูก็ เฮ็ดเป็นอันนั้น เฮ็ดเป็นบรรพับกับสองพี่น้อง มาตรฐานเลยแต่ว่ากระแจนี่บ่มี บ่มีลูกลูกเราเอาไปแล้ว ล็อกเราไปแล้วดีใจแห้งล็อกล็อกแล้วหนีแล้วหมูเห็ดยังทันแล้ว ตัวนี้นี่เป็น ฟองเอี้ยม แต่สร้างเฮ็ดละเอียดเลยดิฟองเอี้ยมไป สร้างนี่บริการได้เลยพี่น้องนะ ห้องหนึ่งพี่น้องเราอยากนอนก็นอนเราไว้เก็บของก็ได้ แล้วแต่เราสิพิจารณาเอง เป็น เป็น พอดีก็หลับเลยอ่าน อยากส่องเบิ่งหันเบิ่งนี่ก็ได้นี่เพราะว่าต่อไปนี่คนสิมาซื้ออยู่นี่เบิดเด้พี่น้องเพราะว่าทางเพิ่นสิขายหมดนี่ ขายจนฮอดสุดส่วนพ เพิ่นสิซื้ออยู่นี่ แล้วเพิ่นก็สิมาจ่ออยู่นี่แล้วก็สิเฮ็ดไว้ดอกนี่ ตัวนี้เพิ่นก็สิใส่ผ้าเด้ประตูออกอยู่นี่ทางเดียวนี่ อืม อะไร โอ้ย
พอได้
เวียนจะถึงไหมเนาะเจ้าเนาะ มีแต่แนวจากล่มใช่ไอ้นี่ช่วยอี
ไปกำลังมา
ช่วงกำลังมานช่วงนี้ มานแนวบ่แซ่บปานใดแท้ เอ้ยจังสิอันนี้เก่าสิไว้ตอกเฮือนครัวพี่น้อง ตอกเฮือนครัวตอกนั่นนี่เนาะ ก็ขึ้นในระดับหนึ่งแล้วตั้งไม้แล้วตอก โอ้ตกโอ้ย ฝนสิตกเลยนี่ เซ็ตบ้านนี่ลุงมาใส่บ่สิบ่มานอนเฮือนใหม่เลยบ่นี่
สายลุงว่าโอ้งาม
แม่น หุ่งแหละบ้าน หุ่ง ต่อไพ่นะมานำนายบ้านเพิ่นบ่ นำพ่อบ้านบ่ต่อไพ่ต่อไพ่นะ
แม่นแม่น
โอ้แล้วจังสิให้ค่าไพ่เพิ่นหมดแล้วก็
ต่อน้ำพยาบาล
เดี๋ยวจังให้เพิ่นกินน้ำกินในจักเล็กจักน้อยเนาะ พอ เพิ่นมีกำลังใจเปิดไพ่ให้ ผู้ตัวใหญ่หรือหุ่งตัวนี้ฮะผู้ จากนี้ผู้ คนสิมานได้เพิ่นว่าเห็นหุ่งกินน้ำนี่ คือสิมาหลายคนอยู่เด้นี่ ยินดีน้ำลุงวันไซอีกแล้วเนาะไปให้แม่แม่พี่น้องเนาะ มีป่องเอี้ยมพ่อมเพื่อเราเพราะว่าเห็ดห้องหนึ่งเด้ เห็ดห้องหนึ่งมีป่องเอี้ยมดีได้พี่น้องเลย แต่ว่าทางนี้เขาสิบ่อัดไปน้องลมบ่ผ่านเลยลมมันสิเข้าได้ทางเดียวคันเฮาอัดเฮาล่ะสิให้ลมผ่านไปทางนั้นเพราะว่าเวลามันเย็นมันอีหยังอะนะเพราะมันมีในมีนอกจบเจือได้เฮือน ก็ต้องเฮ็ดให้มันสมบูรณ์เนาะพี่น้องเนาะ มีกระแจล็อกใส่ รถช่าง หมาช่างนะนี่เนาะ
แม่น
มาจ้าบ่
แม่น
มาเผาเจ้าของอีก บทปล่อยเจ้าของมันเป็นเวลาชวนตัวอีก
เมียสั่งมาเผา
<laughs> เฮ็ดฮาวบันไดพี่น้องเอ้ยเพิ่นขึ้นลงนี่ลำบากเนาะ เพิ่นบ่มีฮาวก็ได้ ผู้เฒ่าเพิ่นว่าซั่นซะ รอยเพิ่นแล้วมื้อนี้ เพิ่นน่าสิแล้วอยู่มื้อนี้พี่น้องเอ้ยแล้วในส่วนของ เฮือนใหญ่เนาะ แต่ว่าเฮือนครัวก็บ่ทันแล้วดอก อ้าวคนโทรเข้า โทรศัพท์ครับ โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะ เป็นจะได้ลุง
ตามขาล่ะตามตาเห็นอยู่บ่
สีแล้วแล้วบ่เฮือนจ้ะนี่
บอกน้อย
โดย
ดีใจแล้วบ่นี่พากระจาดไหมแล้วบ่ไหมแล้วบ่พากระจาด
โดยสบายดี โดยได้ไหมและยาเลย
ดีใจล่ะ
โดย
โอ้บ่ธรรมดาตัวเจ้านี่เนาะ
ฮะ เอาบนน้ำเพียง บอกว่าตามขา
กักแล้วบัดนี้
ได้แล้วเลยกระปูเนาะ
เอามาเลยเนี่ย
โอ้เลยกระปูเบิดหลายโลเติเนาะไปฮอนเที่ยวซื้ออยู่หั่นเนาะ
โอ้ร่วม
ยังอยู่นี่จะซื้อมาก็ได้นี่
อ๋อปูแว่บ่
แม่นซื้อมาหลายโพด
อันนี้ซื้อมาแล้วก็คนว่าไปซื้อมาต่างหากอีกหมดเลยเงินเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างเลย
แป้งใส่หลายอยู่
มันบ่
แม่น
อ๋อ
รวมแล้วสิเขาก็เจ้า
ครับ
เรียกว่ากายสิเขาก็เจ็ดแปดโลกว่าเลยแปดโล
เออสิบขึ้นบ่จ้ะ
เก้าเก้าโลเลย
อืมเจ้าเอาบ่อันฮาวขึ้นจับขึ้นนี่
โดย
เอาเนาะ
เอา
แบบว่าเจ้าสิตกเนาะญาติตกเนาะ
โดย นะเราเพื่อฝนตกเป็นลิ้นแต่มันขึ้นยากนะ
ฝนตกแห้งได้หมดแรงนี่ผู้ผู้ผู้เบิ่งคือบ้าแล้วพอ
โดย
เจ้าจิบ่ห้อมมานอนเฮือนใหม่เลยบ่
อย่างไรทางไหน
ฮะ
โอ้ยหอมมาไปได้แล้วไม่ได้ขึ้นยาก
ไม่ได้
โดย
แล้วล่ะอันมือมือใดก็ขึ้นโลดแล้วแล้วนะ
โดย
แล้วก็จะบอกเจ้าดอกว่าหานพายผูกแขนแล้วมีพายผูกแขนแล้วกับมีกระต้มขนมน้ำส้มน้ำหวาน
โดยโดย
เด้ เป็ดธรรมดาเลยนะ
โดยเฮ็ดไป
เอิ้นทางเพิ่นมากินต้มเป็ดต้มไก่ธรรมดา
พอมันเป็นพิธีว่ามันพอเป็นพิธีแล้วก็ยา
เนาะ แม่น
มาเป็นเฮาเอา ใหญ่โตโมโหลานก็ดอก
แม่นทำบ่ได้หั่งเนาะ
สมโดยสมเฮาถูกกันแล้วยา
<laughs> เด้ยเด้ย โอ้ฝนสิตกอีหลีตัวนี่ บ่ได้ตัวได้อ่ำไผได้นี่
<laughs> เนี่ยหุ่มกินน้ำอยู่
หุงกินน้ำบ่
โดย
โอ
นี่นี่นี่มาวัดปีแหละที่กินว่า
้ โอ้
ไปเห็นว่าพี่ก่อน
คันฝนสิตกนี่คันเจ้า ในเมื่อมันแล้วแล้วเด้อันนี้เจ้าก็แก้ผ้ากระจาดเจ้าไว้เลย
โดยโดยโดย
คันฝนตก เนาะเข้าไว้กระล่างก่อนแล้วมันแดดจังตาก
โดย
หรือว่าปลามันฝนห้ำต่างๆบ่ เทผ้ากระจาดเทไว้เฮ็ดเฮือนครัวได้น่ะ แม่นคันเฮ็ดเฮือนครัวนี่เวล
เอาที่เอาที่พอหันแล้วตอนนี้ เอาผ้ายางว่าบ่ค่อยเป็นอย่างเงี้ย จะว่าง่ายกว่า
แม่นบ่
โดย
เพราะว่า
ย่ำบ่หลมมันนี่
อืม พอเฮ็ดเฮือนครัวแบบว่าเฮาอันเฮ็ดเฮือนครัวแล้วเฮาดังไฟอูดแล้วมันเชื้อรามันสิเบิดเนาะ
โดยโดย
มันแห้งเด้
โดย มันก็
อืม
สวยหายไป
โดยโดยโดย
โดย
พี่น้องเอ้ยบ่เฒ่าก็คือ สิขึ้นแห้งฮึดๆเลยดีใจเนาะ มาพี่บ่เฒ่าสิถ่ายรูป เออ เป็นไดอันมีประตังประตูหรือบ่บัดนี้
โดยโดยโดย มีแล้วยาย
งามบ่เฮือนเจ้า
โดยงามแล้วยาย คักแล้ว
งามแฮงบ่
<laughs> โดยฮะมาเลย
ฝนสิตก
โดย
อืม โดย
หากระท่วงกิเลสมาแล้ว ผลนะ
แม่นก็ไคอยู่ไดฝนตกก็ได้แต่ว่าเฮาอันนั้นแล้วเบิดแล้วเด้
แม่น
เฮาเข้าพาเข้าหยังแล้วเบิดล่ะ
ยังแต่ ยังแต่ผานี้แหละครับมัน พนักนี้และบันไดหันเท่านั้นสามแนวหมดแล้ว
แม่นพาก็ใกล้อยู่แล้วล่ะหอมแล้วพานะ
โดยโดย บ่โดนดอกประมาณด้วย สมองกว่าๆเขาเฮ็ดสำเร็จ
อืมช่างเก่งบ่
<laughs> โดย
ช่างเป็นเก่งว่าซั่น
<laughs> สร้างแซ่บนะ
เออ โอเคโอเคพี่น้องเนาะ
โดย
ก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณทุกท่านและที่ให้กำลังใจ
โดย
ก็เนาะแล้วก็คอมเมนต์ให้กับให้
โดย ขอบขอบใจเด้อยาเด้ออยู่ดีมีแห้งเด้อ
เลย คอมเมนต์ก็คอมเมนต์ให้กำลังใจท่านผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเด้อพี่น้องผู้เพิ่นหาเงินส่งมาเนาะ
โดย โดย
เพิ่นยังลำบากกว่าเฮาแล้วเพิ่นยังหาเงินส่งมาให้เฮา
โดย
เฮาบ่ลำบากปานใดดอกเพราะจะตากบนแบกไม้ที่ก็ธรรมดา
ให้ โดย แม่นโอ้ยธรรมดาซำนี้บ่เป็นหยัง
แม่นบ่ เนาะ
ทุกข์ก็ดีก็ยังทนนะเนี่ย
เด้อ โดยโดย
ทุกข์ส่ำนี้เราสิไปโอ้ยว่าทุกข์บ่ได้ต้องทนก่อน
อ่า แม่นเดี๋ยวมื้ออื่นสิรีวิวให้ตัวเต็มเด้อพี่น้องว่ามันเสร็จสมบูรณ์เนาะ
โดย
เพราะมื้ออื่นพุ่นละจังสิได้มาจ่ายค่าสร้างเพิ่นก็ได้มื้อนี้ เงินยังบ่มีพี่น้องเพราะว่า อัน ด้วยฝนตกแน่ทางธนาคารก็เปิดสายแน่ <laughs> เลยเบาหรือแล้วบ่ได้เข้าไปเบิกมาเนาะพี่น้องเนาะ กับ ฝนตกมันฝนลิ้นว่าซั่นซะกับเพิ่นยังบ่แล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะกับมันค่ำแล้ว มื้ออื่นพุ่นละพี่น้องโอเคพี่น้องจังใดก็คลิปนี้บ่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้คือเก่าพี่น้องเนาะ สำบายดีเด้อพี่น้องสำบายดี เออติดเตอ